สงสัยต้องทำเพิ่มแล้วโอ้โห น่ากินสุดๆ เพื่อนๆเคยเห็นเมนูน้ำแบบนี้ไหมครับ รู้ไหมครับว่าเมนูน้ำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร มา เดี๋ยวผมมาสอน มาเรามาเริ่มจากการหั่นมะนาวเป็นแว่นก่อนเลย ใส่ใบมิ้นท์ลงไปก่อน ตามด้วยมะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้ประมาณ สาม ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใส่น้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนชานะฮะ แต่ที่เห็นช้อนชาเดียวเนี่ย บาริสต้าของเราเผลอใส่รวมกับน้ำผึ้ง เทน้ำผึ้งตามลงไปได้เลยครับผม ใช้ไม้บดบดให้เข้ากันได้เลย ผมเนี่ยจะใช้น้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร เพื่อละลายน้ำตาลทรายแดง เทน้ำแข็งลงไปเล็กน้อย แล้วก็เขย่าได้เลย หลังจากเขย่าได้สักพักแล้วเนี่ย เราจะเติมน้ำแข็งประมาณครึ่งแก้วนะฮะ และก็เทม็อกเทลของเราลงไปได้เลย โอ้โห ดูสีน้องสิครับ สวยสุดๆไปเลย นี่ยังไม่จบนะฮะ เราจะเทน้องโซดาเข้าไปอีก เพื่อเพิ่มความซ่าให้กับม็อกเทลของเรา ปิดท้ายนะครับ ผมจะเสียบมะนาวไว้ตรงปากแก้ว ไม่รู้ว่าผมทำไปทำไม แต่ก็สวยดีนะ จบ เป็นไงครับ ง่ายเดียวเองใช่ไหมฮะใครก็ทำได้จริงไหม
แก้วนี้พี่ขอนะ
เฮ้ย ไม่ให้ได้ไหมอะ
ไม่
สงสัยต้องทำเพิ่มแล้ว